เนี่ยตอนนี้ทีมช่างกำลัง เซตระบบ อยู่นะครับ ปั๊มลมเพิ่งทำงาน นะ ปั๊มลมเพิ่งทำงาน ปั๊มลมเราทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยว ไปดูของเซตระบบกันก่อน
ก็มี ทางเกษตรกรนะครับ มาเตรียมส่งนมแล้วนะครับ
นะครับลูกกลิ้งลำเลียงทำงานแล้วนะครับ
ปั๊มลมกำลัง
เป็นอัตโนมัติทั้งหมดนะครับคลิปนี้
มองแล้ว
เดี๋ยวเราเซตระบบกัน เช็คเซ็นเซอร์นะ ส่วนนี้ขับด้วยมอเตอร์ข้างล่างเนาะเวลากลับมาก็กลับด้วยตัวน้ำหนักของถังเอง นะครับ
ก็มี
<laughs> เซ็นเซอร์ว่าจับเหรอ
ไปเดี๋ยว เอาลูกประจำเนี่ย ถ้าเป็นให้เจ้าน้ำแดง โอ้ยได้ยุ่ย เนี่ย
นี่ครับ อันนี้ลักษณะการทำงานของเครื่องนะครับค่อยๆเท
ใจอ่อนเนาะ
นะ
ทำไม่ได้เนี่ยเวลากินเหล้า
ใจเย็นครับใจเย็นครับ <laughs> เดี๋ยวรอแล้ว
อ่ะตรงนี้ไม่แก้วหรอตรงนี้ก็ คุณกินยาบ้า
โอเค
เฮ้ย กินยาบ้าเลย กินยาบ้า
ครับถังกลับ
แต่ว่าเล็กที่บ้านเนาะเล็กที่แค่กิน
เสร็จนะครับ อันนี้คือปิดจังหวะปิดฝา นะครับแล้วก็จะเลื่อน นะครับถังออกมา